สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามทีมงานสารบันเทิงศิลป์นะครับ ผู้ติดตามช่องนนท์ นนทวัฒน์ สารบันเทิงศิลป์นะครับ ทางแฟนเพจก็จะเป็นนนท์ นนทวัฒน์แฟนเพจ พี่น้องจะพามาเบิ่งวันนี้ เบิ่งสถานที่เล่นพี่น้อง ป๊าด อยู่เทิงภูเลยพี่น้อง เบิ่ง สั้นกือดือหม่องย่างขึ้น เบิ่งพี่น้อง ย่างขึ้น โอ้ย สิลำจั่งใดน้อ มาแลงเนาะ ตาย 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 แต่ย่างขึ้นนี่ก็เมื่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง จะมีศาลา สวัสดีครับ เบิ่งพี่น้อง กลางเวทีเฮา ภูเขาล้อมรอบนะครับวันนี้ เว้าง่ายๆ ก็เล่นอยู่เทิงภูแหละพี่น้อง เป็นไงหมอลำเบียร์ คือยังโอโซะโอโซะ
เมื่อย
เมื่อยหยัง
เมื่อยย่างขึ้นเขาเลยนะ
<laughs> แต่ย่างกับมีแข้งปั่นแล้ว อยู่ชัยภูมิแล้วครับพี่น้อง เล่นอยู่เทิงภูแหละ มองง่ายๆ จ้ะ เอาเบิ่งบรรยากาศ นี่จะเป็นศาลานะครับ เสือ เฮาก็พากันพักผ่อนในศาลานะครับ พี่น้องเอ้ย มันอยู่เทิงภูเหรอพี่น้องมื้อนี้ ตาย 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 พากัน ในศาลา เดี๋ยวย่างไปห้องนอนครับพี่น้อง ตอนนี้เราประมาณเที่ยง เที่ยงนะครับ เที่ยงกว่า ประมาณบ่ายนะ จากเป็นหมอลำก็กลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับมื้อนี้ เครียดหน่าย ดูพี่ก้อยนะครับ พี่ก้อยกำลังขนของมา จากหมอลำกลายเป็นผู้ประสบภัย ขึ้นเขา โอ้ย เพิ่นได้มาเบิ่งสถานที่บ่ได้ลำมื้อนี้ <laughs> นี่แฮงชันคัก โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มีแข้งปั้นเบิดเด้อย่างมาออกพี่น้อง ทางนี้ชันคักเนี่ยพี่น้อง นี่รถบัส
แต่งานเขาไปเล่นเชียงคานปีกายบ่
เฮาก็เริ่ม
เห็นว่าเขาไปเล่นเชียงคานปีกายบ่ หนาวๆ เดี๋ยวเขาไปเล่นเชียงคานปีกาย ที่ไอ้เบียร์ไอ้ สั้น
คักมื้อนี้ ชันคักชันแน่ซะ ย่างสองรอบพี่แข้งปั้นเลย
บ่มีขาใส่
มาโรงเรียนออกกำลังกาย เอาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้ติดตาม โอ้ย <laughs> ตาย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ทุกคนผู้เบิ่งจนจบนะครับ ขอบคุณ 1,000 ซับสไครบ์พี่น้อง ฝากติดตามอีกนะเด้อนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ